จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาย่างดินสวนยางน้องเนาะ ก็มาเห็นเพิ่นกะปูเพิ่นเลี้ยงหมูเพิ่นได้สวนยางกว้างเนาะพี่น้อง อันน่ะทำเลของเพิ่นก็ดี เพิ่นเลี้ยงหมูกี้ อาชีพมันก็มีแม่นอาชีพหลักอาชีพเสริมเพิ่นเนาะสวนยางเพิ่นก็กว้างกว้างผ่านไปผ่านมาก็มีค่อยไม่ได้เคยเข้ามาแต่หึงแล้วเนาะ อันบัดนี้ได้มา เพิ่นเว้าพื้นงน งบอันสาวเพ่งบุญเพิ่นละสู่ฟังเนาะเป็นเพศเป็นเพศแหม่อันโง่สาวเพ่งบุญเนาะ สู่ฟังเมื่อวานนี้แล้วสู่เดี๋ยวฟังแล้วโอ้ยว่า อัน ป้าจะอันนั้นเด้เนาะจะถ่ายรูปเอาลงคลิปเด้ว่าก็เลย ออกมาเบิ่งศูนย์เพิ่น ผ่านไปผ่านมาอยู่ตลอดถ้ามีเคยคิดเนาะ เมื่อนี้เราได้ออกมา แล้วมาถ่ายเอา หมูเพิ่นเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูกี้หั่นน่ะ ก็หลายเคาะหลายอันนั้นอยู่เลี้ยง ไม่แม่นอาชีพหลักอันนี้นะอาชีพเสริมเพิ่นว่า กรีดยางไปน้ำเพิ่นว่า ยางเพิ่นกระท่อมเริ่มกรีดอีพี่น้องกับบ้ากว้างนึงส่วนยางเพิ่นกะ อันน่ะ เบิ่งแดหมูกี้เพิ่นน่ะ หลายซ้ำหลายป่านพี่น้องอันนั้นมันเติบแล้วกะ ขายออกไปน้ำเพิ่นน่ะ มันออกตะเคาะไปแล้วพี่น้องจักแลนไปทางเริ่มหมดหยาบๆสิ ไปแล้วพี่น้องเอามาอยู่แคมโฮยเนาะ ทำเลของเพิ่นกะอันนั้นอยู่ดอก ศูนย์เพิ่นกะอ่าความคิดเพิ่นได้ปัญญาเพิ่นมีกะเอ็ดไปเนาะโง่กะเลี้ยงน้ำพี่น้องเนาะ เนี่ยไปหมดแล้ว มียังสักโตจักแลนไปทางเริ่มหมดลูกมันนะอ้อตะเคาะได้เด้เนาะพี่น้อง กะซ้ำหมูป่าแล้วเนาะพี่น้อง ส่วนยางเพิ่นกาเพิ่นทุ่มเริ่มกรีดอีพี่น้อง ก็ได้ขึ้นเงินได้คำย้อนได้หั่นน่ะ หากะกรีดไม่จะแจ้งนี่กันนะเบิ่งแดยาจะแบบอยู่อย่างเพิ่นกระทุ่มเริ่มกรีดหั่นนะ มันกระทุ่มจะเริ่มอ้อพี่น้องอ้าภูมิมกภูมิเจิมน้ำหนองเนาะ ที่เพิ่นได้รายได้ เอ็ดทำไปเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนยางเพิ่นก็บ้ากว้างนึงพี่น้อง เอ้ยกะ ผ่านไปผ่านมาซื้อแล้วก็ไม่ได้คอยเฮามาเยี่ยมเบิ่ง โอ้เสียดายเด้เนาะเสียดายหมูกี้เล่นหยาบๆไป ลงไปแคมโฮยหมดเสียพี่น้อง หมูกี้บักหลายนึงลูกมันออกตะเคาะได้จ้าคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วขอบคุณสวัสดีค่ะ